สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับปลั๊กของ amc นะครับตัวนี้เป็นรุ่นบล็อกยางความยาว สิบห้า เมตรนะครับพอดีนะครับจำเป็นนะครับที่ต้องใช้แบบอันยาวๆมานะครับก็เลยไปซื้อมานะครับก็ตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กที่ได้มาตรฐานมกสองสี่สามสองทับสองห้าห้าไม่ว่าคุณจะซื้อนะครับปลั๊กยี่ห้อไหนนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับคือต้องมีมกสองสี่ สามสองทับสองห้าห้าเพราะอะไรครับมันจะได้ทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหัวปลั๊กนะครับสายปลั๊กนะครับเบรกเกอร์นะครับเต้ารับนะครับวงจรภายในมันจะผ่านมาตรฐานนะครับและการเรื่องความปลอดภัยนะครับรวมถึงตรงนี้จ้านี่เออบล็อกยางมองจากในอินเทอร์เน็ตอะนึกว่าตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเออนี่เป็นยางจริงอะ เนี่ยฟังดูครับ และก็เมื่อเป็นมาตรฐานมาตรฐานมอกนะครับมันจะเป็นยางเกรดไม่ลามไฟนะครับดังนั้นถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความปลอดภัยนะครับและก็ไม่ลามไฟแน่นอนตรงนี้เขียนด้วยนะจ้าสิบห้า เมตรตรงนี้ก็เป็นบล็อกเปิดปิดนะครับเปิดปิดเสียบไฟได้นะครับของ amc นะครับเป็น Make in Thailand นะครับซึ่งพี่อันก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็รีวิวไปหลายตัวแล้วเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับถือว่าเขาผ่านได้ตามมาตรฐานเลยนะครับคือว่าเฮ้ยถือว่าเป็นของดีนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับของคนไทยนะครับนี่จ้านี่ดู ก็มัดยาวๆมาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะครับตรงนี้ก็เนี่ยเป็นเบรกเกอร์เปิดปิดตึ๊ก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 เนี่ยนะครับมันมีรุ่นแบบที่ไม่มีตัวเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะแต่ว่าพี่อันคิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีตัวเปิดปิดตรงเนี้ยมันจะมีการ save มากกว่านะครับก็คือว่าเราจะรู้ไงว่าเราเปิดไฟหรือปิดไฟแล้วตรงนี้นะครับก็คือเป็นแบบสายประกอบสายต่อเห็นไหมนี่มีช่องให้ด้วยจ้ามีช่องให้ด้วยนี่รอยต่อให้ด้วยนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดใช้สายยาวๆอ่ะก็นะครับต่อจากโรงงานมันก็จะปลอดภัยกว่าไงตอนแรกนะครับว่าจะเฮ้ยทำเองนะครับซื้อสายมาต่อมาทำเองนะครับคราวนี้ดูไปดูมานะครับนี่มันอันตรายหรือเปล่านะครับบวกกับนะครับเรามีโค้ดส่วนลดนะครับแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดมานะครับมันก็ทำให้ให้ให้ได้ราคาไม่แพงอ่ะปลอดภัยด้วยเพราะว่าเนี่ยมีสายดินด้วยนะครับก็ตัวนี้ เนี่ยมันต้องมีแบบสามสายเพราะว่าที่ไปดูนะตามร้านมันมีแบบสองสายไม่ปลอดภัยเดี๋ยวนี้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างต้องมีสามสายนะจ๊ะมันต้องมีสายดินนะครับไม่งั้นไม่ปลอดภัย มันถึงปลอดภัยนะครับไปดูอะไรที่จะมาประกอบเองสิบห้าเมตรเนี่ยมันมีแค่สองเนี้ยสายดินไม่มี <laughs> ความปลอดภัยนะก็นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีต่างจังหวัดเนาะมันก็มีแบบบางรุ่นนะครับที่มีแค่สองหัวอยู่นะจ๊ะหัวที่สามมันยังไม่มีก็เอ้ยเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแล้วก็บวกโค้ดที่เรามีครับลดไปก็แบบเออไม่แพงมากก็ถือว่าใช้ได้วัสดุก็ได้ตามมาตรฐานนะครับก็โอเคครับ เออหนักดีนะครับเออแล้วสายก็จะเส้นใหญ่นะเพราะยิ่งยาวนะครับต้องเส้นใหญ่นะครับเพราะตรงเนี้ยสายตรงนี้นะครับมันจะมีสายไฟขนาดหนึ่ง square มิลนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นแบบสามเมตรนะมันจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลนะครับอันนี้คือข้างในจะเป็นหนึ่ง square มิลเพราะว่าเมื่อนะครับสายอะไรยาวมากขึ้นครับก็ต้องการขนาดสายไฟที่ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้คุ้มกับราคาที่จ่ายไปอยู่อ่าใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็สามารถไปซื้อได้นะครับอันนี้พี่อันเอามารีวิวนะครับนี่ไม่ได้ขายนะจ๊ะแต่ว่าตั้งตามมาตรฐานของ amc อ่ะใช้มาหลายตัวละโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ